สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระนะครับ วันนี้มาด้วยภาพท้องฟ้านะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะทำโปรเจกต์ นะครับ มินิไบค์นะครับ เป็นโปรเจกต์มินิไบค์ นะครับ ซึ่งคิดไว้นานแล้ว แล้วก็สะสมของสะสมอะไรอยู่นะครับ ก็ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวอะไหล่ก่อน ว่าเราสะสมอะไรได้บ้างแล้วนะครับ ก็อะไรที่สะสมไว้ก็จะมีล้อนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อขอบสิบสี่นะครับ ซื้อมาจากร้านขายของเก่านะครับ ตลาดนัด นะครับ แล้วก็โครงจักรยาน เป็นโครงจักรยานนะครับ เสือภูเขา นะครับ โครงเก่าเก็บนะครับ สภาพก็มีรอยผุบ้างเล็กหน่อย นะครับ เดี๋ยวก็คงไม่มีปัญหาครับ เราจะตัดใช้เฉพาะช่วงบริเวณคอตะเกียบนะครับ ส่วนด้านล่างนี้น่าจะตัดออก แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ ตัดหญ้าขนาดสองจังหวะนะครับ สองจังหวะ สี่สิบเก้า ซีซี ส่วนชุดโซ่สเตอร์นี้ของใหม่นะครับ เพราะว่าเราทำเองไม่ได้ เราต้องซื้อนะครับ ก็ ซื้อมาจาก ลาซาด้านะครับ ช่วงลดราคาพอดีนะครับ นี่โฆษณาให้เขาหน่อย Lazada ซื้อมาจริงๆนะครับ ช่วงลดราคา นะครับ ถูกมากนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ใครที่อยากลองทดลองทำนะครับ มีอะไหล่ทุกอย่างใน Lazada นะครับ เฟืองที่ได้มาก็ เป็นแบบ หกฟัน หกฟันนะครับ โอเค ผมว่ากำลังดี นะ เล็กๆ แรง ต้นจะดีนะครับ แต่แรงปลายไม่น่าไหว แล้วก็มันมาทั้งชุดนะครับ โซ่สเตอร์เนี่ยมาทั้งชุด สเตอร์หลังนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ฟันมันมาทั้งชุด ผมไม่ได้นับ นะครับ ก็ ล้อหลังก็เป็นของจักรยานน่าจะเป็นคันเดียวกันนะ แต่ว่าผมเอามาแค่ล้อ ครับ โปรเจกต์นี้ นะครับ ก็คงจะได้เริ่มทำเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคงจะไม่ทำเสร็จในทีเดียว แต่จะทำ ทยอยทำนะครับ ทยอยทำวันละนิดวันละหน่อยเนื่องจากว่างานหลักก็มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราทำเป็นงานอดิเรก นะครับ เอาเป็นว่า วันนี้เรามารีวิวชิ้นส่วนอะไหล่ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ที่ยังขาดอยู่ก็คือแฮนด์ขาดสลักสายคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับ ซึ่งยังไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราทำเป็นตัวรถก่อน เราค่อยๆมา จับประกอบกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนตัวเกียร์เนี่ยตอนแรกว่าจะเอาแบบเอ่อเกียร์ทดด้วย เอ่อคิดไปคิดมานะครับ ราคามันค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งตัวนี้ถูกกว่า เรามาทดลองทำดูก่อนครับ ถ้า ดียังไงก็จะขยับขยาย ซึ่งโปรเจกต์ก็จะมีสามล้อ มีสี่ล้อ มี อ่าอีกหลายอย่างนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สี่สิบเก้า ซีซี เครื่องตัดหญ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ในการรีวิวนะครับ อะไหล่ เตรียมสร้างมินิไบค์นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วย นะครับ ใครที่อยากดูว่าผมจะทำ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ